สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน สบายดีตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาว แพงกำลังสิพาน้องบูมเข้าเมืองเนาะพี่น้อง สิพาน้องบูมไปซื้อโทรศัพท์นี่แหละเนาะ ตะกี้อันสาว แพงกับว่า <coughs> สิบ่ซื้อนี่ล่ะ บ่ซื้อบ่ซื้อให้ลูกนะพี่น้องเพราะว่าเป็นครั้งที่สองนะแต่ที่เพิ่นเฮ็ดเสียนะ แต่ว่า มีทางอัน เอื้อยละไม้เนาะ เพิ่นอีต้นน้องบูม เนาะเพิ่นสงสารน้องบูมเพิ่นเห็นนั่นน้องบูมเหงาเหงาเนาะ เอื้อยเพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้ไปซื้อพี่น้อง เพิ่นโอนมาให้สามพันเนาะแล้วก็ ป้าเมาก็ให้ล้านพันหนึ่ง แล้วก็ เมื่อคืนนี้ก็ป้าผัดโอนมาให้อีกพันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พอดีรวมกันได้เป็นหาพัน ก็มันบ่พอเล็กๆน้อยๆซะแพงก็สิตืมใส่เพราะว่าเครื่องก่อนตัวมันเสียนะซะแพงซื้อหาพันหาพันสี่เนาะพี่น้อง บาทนี้ก็ได้เป็นจำนวนเงินหาพัน ทางป้าละไม้ทางป้าผัดเนาะพี่น้องเพิ่นอีต้นลานหั้นนะเพิ่นสงสารน้องบูม ป้าเมาทำเนาะเห็นลานเงาแต่ว่าซะแพงกับอีต้นลูกอยู่เนาะแต่ว่า ซื้อให้หาก็ได้ปีกว่า มาเสียซะแพงกะอีต้นลูกก็แบบว่า ก็ทำใจนะแบบว่าหาเงินได้จังสิไปซื้อนะพี่น้องก็ บ่แม่นดอกว่าสิบ่ซื้อให้ลูกแต่ว่าเฮาต้องใช้เวลาเนาะ เพราะว่ามันเพื่อสิหาได้เฮ้ย อ่ะอีลอย มาเด้อมาเด้อ มาขอบคุณป้าเด้อ
ขอบคุณเด้อป้า
ป้ายังล่ะ
ป้าละม้าย
ป้าละไม้กับป้ายัง
ป้าผาด
ป้าผาด ป้ายังอีก
ป้าเม้า
ป้าเมา คันบ่พ่อเด้บ่พ่อให้ไผตื่มใส่ให้
อีแม่
ให้อีเมเอ้ยเอาเงินสะผมเจ้าของตี ว่า เอาเงินสะผมเจ้าของตีเนาะพี่น้องให้บอกให้บอกให้อัน ว่าภาษาอังกฤษบิลิแบด ว่าว่าว่าภาษาบ้านบ้านเฮาโง่เนาะพี่น้องโง่สัวเนาะ คนโง่คนสัวหักษาของบ่กุ้ม เนาะ บ่กุ้มบ่หุ่มพี่น้องเอ้ย จักแม่นเพิ่นผ้าเอาหยังแหละ ประมาณว่าซื้อวิตามินเอา เอาน้องบูมไปสีดวิตามินแนวซะ เมื่อนี้ก็สิพาเพิ่นเขาไปเลือกเบิ่งว่าเพิ่นมันสิมีเครื่องเท่าใดหั้นนะพี่น้องเพราะว่าเล่นเพชรเล่นไลน์จังซี่นะแล้วก็เล่น วัยรุ่นค่ะก็สิมักเล่น TikTok จังซี่นะพี่น้องแต่ว่าเครื่องสะแพงซื้อให้หาพันสี่มันเล่นได้เบิดเนาะ แต่มันก็มี รุ่นประมาณสองสามพันแต่ว่าหน้าจอมันสิบ่ค่อยงามพี่น้อง ก็รอรุ่นรอชมว่ามันสิได้เครื่องเท่าใดเนาะแล้วก็สิได้ยี่ห้อหยังนะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะไปทางเอื้อยพัดแล้วก็ เอื้อยละไม้เนาะเอื้อยละไม้ทางเยอรมันเนาะพี่น้องเอื้อยพัดทางอิตาลี แล้วก็ป้าเม้าปากแปรเอื้อยผู้ขานี่ล่ะ เพิ่นก็ให้ล้านพันหนึ่ง <laughs> ป้าละไม้สามพันเอื้อยผัดพันหนึ่ง ป้าเม้าพันหนึ่งรวมกันเป็นหาพันเนาะพี่น้อง เอารอลุ้นรอชมนำกันเนาะ ไปเลือกโทรศัพท์ว่าสิได้เครื่องเท่าใดแน่ มาฮอดเนาะพี่น้อง ร้านโทรศัพท์ สี่แยก ปะหานามเนาะพี่น้องสี่แยกลงปากเซ แต่ครั้งแรกแล้วสาวแพงกับบ่มีเงินซื้ออันให้ลูกดอกเนาะพี่น้องแบบว่ามีแต่ว่าเราต้องใช้เวลาหั้นนะ เพื่อหาเพื่อหยังเนาะแล้วก็ พอดีเอื้อย ละไม้แล้วก็เอื้อยพาดเนาะป้าเม้า ให้ล้านมาสาวแพงก็มีแรงผลักดันพี่น้อง พาลูกมาซื้อมันบ่พอเท่าใดก็สิตื้มให้ลูกเนาะ ก็ยังไข้กว่าว่าอันบ่มีผู้ซอยเนาะมีผู้ซอยแล้วก็โอ้ยดีอกดีใจก็พาลูกมาซื้อพี่น้องว่านี่ พาลูกมาซื้อ มันบ่พอเท่าใดก็สาวแพงก็ตื้มใส่เนาะบาดนี้เพราะว่าเอื้อยซอยมากก็ได้หาพันแล้วเนาะ นี่มาฮอดแล้วนะพี่น้องให้เพิ่นพาไปเบิ่ง ตัวนี้ซัมซุงตัวนี้
สี่ห้าพันนี่เป็นสี่พันขาย
นี่เลย ยี่ห้อ vivo
ห้าพันขายจะบอก
เขาเขา YouTube หรือเขายังต่างๆมันก็จะหลาย
กำลังสอบถามเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังอธิบายให้ อ่าตัวนี้สี่พันเท่าไรก็
สี่พันหก
สี่พันหกแรมสามความจำหกสิบสี่ตัวนี้แรมสี่ความจำหกสิบสี่
แม่นตัวนี้จะเป็นหา
ห้าพันแปด โอ้ห้าพันแปด
แต่ว่าเนาะราคาน่ะก็จะมีเหลือสองแบบแต่ว่าถ้าเจะอยากได้ตัวนี้ไปเลยเดี๋ยวมันก็จะคุ้มกว่าคือความจำจะได้หลายขึ้น
อีร้อยเบิ่งรุ่นเด Oppo นะปะ รุ่นอื่นบ่เบิ่งเด้อลูก
ตัวนี้เป็น Oppo ไปไปมันตัวไหน
ถ้าเป็นซัมซุงราคาเริ่มต้นจะเป็นอยู่ที่สามพันปลายสามพันสองร้อยเริ่มต้น
เริ่มต้นน่ะแรมมันเท่าไหร่
แม่ ตัวแรมสองความจำสามสิบสองตัวแรมสามความจำสามสิบสองก็จะเป็นตัวนี้ตัวที่สี่ก็สามพันปลายคือกัน
เออ
โอ้มาแม่นะ
ราคามันก็จะเลื่อนขึ้นมาอีก
บ่มักว่าซัมซุงนี่
ลองหาซัมซุงอ่า
คือแล่นหาตัวนั้นแล่นหาตัวนี้
ถ้าเป็น vivo ก็จะแนะนำให้บ่เป็นหยัง
<coughs> แล่นหาอัน Oppo แล่นหา vivo
เออ เป็นหยัง vivo ก็ไม่ตัวมาใหม่เด้ ตัวมาใหม่
นี่นะนี่ซัมซุงคือแม่นี่ถ่ายคลิปอยู่นี่ คือบ่มัก
อะไรของเจ้า
ซัมซุงมันดีเด้
แต่ว่าต้องเอาราคาแพงไม่ได้ซัมซุงราคาถูกอะ ถ่ายวิดีโอมันก็จะ
vivo มันหับสัญญาณดีอยู่บ่
ตัวนี้หาพันปลายตัวนี้
สัญญาณดีคือกัน แม่
ความจำเท่าใด
ตัวนี้ความจำหกสิบสี่แรมสี่ตัวนี้สองล้านเจ็ดแสนเก้าเก้า
อ่านั่นน่ะ
ถ้าเป็นเงินบาทก็ห้าพันปลาย
ห้าพันเท่าใด
ทำเท่าใดลอง
หาพันแปดขึ้นเลย
ห้าพันแปดคือกัน
อ้าวคือกันกับ Oppo เลยลอย vivo
เพราะว่าตัวนั้นนะมันจะอ่าซูซีกัน
ราคาราคามันซูซีกัน
ซูซีกันเลย
เลยแบจะได้แบราคามันซูซีกัน
แล้วก็ อ่าดีไซน์ของเราก็จะออกมาแบบ
อ่ะอีร้อยจับจับเบิ่งดูนะ
งามอะนะ ลองลองลองเบิ่งก็ได้
เบิ่งหน้าจอเบิ่งอันนั้นมัน
เปิดเครื่องมันก็ได้เปิดเครื่องมันเลย
มันราคาเดียวกันกับ Oppo
ตัวนี้เนาะสแกนเลยมือทางด้านข้างพ่อ เป็นตัวรุ่นมาใหม่ล่าสุดเลยเพราะว่า
เพราะว่าห้านนี่นะมาซื้อสามสี่เถื่อเลย พาบ่าวแพงมาซื้อกับเครื่องหนึ่งปลาเหมามาซื้อแน่ พาน้องบูมเออเถื่อที่สามเนี่ยนี่
แต่ว่าตัวนี้นะราคาจะถือกว่าอ่าสี่พันปลายหนึ่งกันนี่นะสี่พันสี่
มีของแจกของแถมอยู่บ่
มี
มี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 
มีเนาะ
มี ต้องแจกที่แถมหลายอย่างต้องเปิดเครื่อง
เบิ่งดูแบบ vivo นี่มัน มันขึ้นชื่ออันน่ะอยู่บ่มันเท่า Oppo อยู่บ่เบาอะไรเนาะ
เบาบางแต่ว่าส่วนแบตเตอรี่เนี่ยหาพันคือกันได้
หาพันคือกันเนาะ
แม่นแบตเตอรี่ก็คือกัน
แม่
แต่ความจำตัวน่ะมันก็ดีกว่ารุ่นเก่าจะได้ร้อยรุ่นเก่าเจ้ามันความจำเท่าใดก็ร้อย
อ่าสามสิบสองกิกแรมสามแต่ว่าตัวนี้มันก็จะเป็นตัวมาใหม่เดี๋ยวนี้นะบ่มีแล้วแรมสามความจำสามสิบสอง
สามสิบสองแรมสาม ตัวน่ะก็แรมสามแต่ว่าความจำหกสิบสี่
มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ ลองลองลองเห็นตัวนี้เบิ่งเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นมาใหม่ล่าสุดถ้ากวางคายน่ะยังพอเดือนตัวนี้ยังพอเดือน ถ้าว่าตัวนี้น่ะก็จะเป็น ราคาถูกกว่า
ตัวนี้เป็นสี่พันปลายตัวนี้สี่พันสี่
แต่ดีไซน์การงานคือกันขนาดตาน่ะจะคล้ายๆกันเลยเด้
แล้วว่าละแล้วว่าตัวนี้เป็นสามสี่พันสี่ตัวนี้ วันนี้ครับ
เอามาเฮียงกันดู vivo กับ Oppo เอามาเฮียงกันดูหมักตัวใดเอามาเฮียงกันดู
เอามาเฮียงกันนะเนี่ย อ่ะตัวสองหลุดเลยเด้อ
นี่
ตัวสองหลุดเลย
เอาเอาไปเฮียงกันดู เราเราสิหมักตัวใดนะเราสิเอาตัวใด
ต้นความ
เจ้าจับเบิ้งบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยมาพี่
อย่าลินปลั๊กไฟนะ
เจ้าเจ้าจับเบิ้งดูฮะ
ไปไปเบิ่งน้องนะ มันดิดปลั๊กไฟแต่พอ คือตัวนี้เออพอเปิดเครื่องแล้วแบบ
อ่านะพี่น้องเพิ่นนะบ่มักซัมซุงเพิ่นมัก Oppo vivo เสียเมื่อกี้นี่ก็ Oppo นั่นแหละยังบ่เฮ็ดก็บ่ล่ะเอาก็วีวี Oppo เฮ็ดโทรศัพท์เสีย
เสียบ่
โดยอันนี้ห้าพันแปดเนาะพี่น้องแต่ว่าเจ้าของห้านเพิ่นก็ลดให้เพิ่นก็ใจดีเนาะ ลดให้อยู่
ตัวนี้ใช้ไม้ เด้อลูกค้าวิดีโอคอลเลย
โดยอัน เพิ่นลดให้อยู่เหลืออยู่หาหาพันหาบ่ลดให้นะ
จากปกติหาพันแปดเลยเลยค่ะ
อืมเพิ่นลดให้เพราะว่าเคยมาซื้อตลอดเนาะ เคยมาซื้อหานเพิ่นตลอด แต่ว่าตัวนี้แรมสามกล่องกะอันเดียวเนาะ อันเดียวหรือสองอันนะนี่
กล่องตัวเดียวจ้ะ
ตัวนี้สองโตบ่นี่
กล่องสองตัวตัวนี้ลองเรียนเบิ่ง
ป้าเพิ่นแห้งสิบ่ไปแอปหลอกผู้บ่าวบ่นี่ฮะหนามีแต่ซิวสิบ่หลบเบิดบ่นี่ บ่น้องบูม <laughs> กล้องมันงามกล้องมันลายหน่วยสิเป็นหลบซิวหลอกผู้บ่าวแล้วเนาะ ผู้เด้ฮันเด้นะร้อย นะเด้หูบใหญ่ๆค่ะเด้นะคือกันเลย หูบ Oppo
ตัวไหนจะเป็น Oppo Reno เจ็ด Z แต่หน้าตามันจะคล้ายๆแบบคล้ายๆกับอัน
เออ คล้ายๆแต่ว่ากล้องสามหน่วยเลยตัวนั้น
แม่น
นี่กล้องมันสิ
ถ้าอัน หน้าตาน่ะจะให้มาแบบรุ่นเอื้อยเลย รุ่นราคาแพงอ่าดีไซน์สิให้เป็นราคาแพงเลยตัวนี้นะ
อืม อัน
ให้เพิ่นลองเล่นเบิ่งว่าเป็นอะไรแต่ค่าไปตั้งค่าค่าไปตั้งค่าแต่ว่าเรื่องกล้องก็โอเค
ลองลิ้นเบิ่งกับอันกับเปิดใส่กับ
เรื่องกล้อง
vivo ดูเพิ่นมักตัวใด
แต่เรามัก Oppo ให้เรา Oppo ก็ได้
เจ้ามัก Oppo บ่ลูก
ถ้ามัก Oppo
อืมมัก Oppo ก็เลือก Oppo
แต่ลองอนุญาตไว้แล้ว
แต่ตัวนี้นะสี่พันเท่าใดก็
ตัวนี้สิเป็นโค
สี่พันหกคันโหลดเพิ่นก็
แต่ว่าถ้าเอาก็แนะนำเอาตัวนี้เลย มันจะเวลาเขาถ่ายวิดีโอยังก็โอเคอยู่ตัวนี้
อ๋อทางห้านเพิ่นก็แนะนำให้เอาแรมหกเอ้ยแรมสี่เนาะพี่น้อง เอเท่าใดก็
ตัวนี้จะเป็น เอ สิบเจ็ด
เอ สิบเจ็ด
แม่ในมือเจ้าจะเป็น เอ สิบเจ็ด เค
เอ สิบเจ็ด เค ตัวนี้
แม่น
แต่ตัวของเจ้าเสียใน A เท่าใดก็ละ
เอ สิบสอง สอง
เอ สิบสอง เค อยู่
พอ เอ สิบสองซื่อๆถ้าเป็นรุ่นเก่าแล้ว
เอสิบสองซื่อๆ
เอ สิบสอง เอ สิบห้า เอ สิบหก เค มาอันนี้
ล่าสุดบ่นี่ตัวนี้
เป็นตัวล่าสุดเลยตอนนี้
ลิ้นลงดูลูก อ่ะจักหน่อยจังเบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นสิเอาตัวใด อ่าตกลงเพิ่นเอา Oppo เนาะพี่น้อง Oppo สิบเจ็ด A A สิบเจ็ดบ่ลอย เออ ราคาห้าพันแปดเนาะแต่ว่าเจ้าของห้างเพิ่นลดให้ห้าพันห้าพี่น้อง ห้าพันห้า สะแพงก็ได้ตืมเงินให้ลูกห้าร้อยเนาะพี่น้อง ก็ดีใจหลายเนาะที่เอื้อย ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะเพราะว่าเพิ่นอีดู อีดูสงสารน้องบูมเพิ่นเห็นน้องบูมเหงา ดีใจอยู่ ดีใจคือเหงาอยู่สะ โอ้
ขอบคุณนะป้า
ขอบคุณเด้อ เอาแล้วแล้วก็สิจ่ายเงินอันได้ของแถมยังเนี่ยก็อ่าเว้าให้ฟังมึงดู ของแถมมีหยังแหน่
ใส่หูฟังแล้วก็มีกระเป๋าแล้วก็มีแถม
เออ
พวงกุญแจให้
มีกระเป๋า
แม่น
กับอีหยังอันนี้
ตัวนี้สายหูฟัง
สายหูฟังเออแล้วก็กระเป๋า เอาไพ่บาดนี้ไพ่บังดู แกะบังดูงามอยู่บ่กระเป๋าไพ่บังดู ไพ่โทรศัพท์เมื่อละว่ากล่องบักใหญ่นังดู <laughs> โอ้ โหกล่องบักใหญ่นี่ ลองเอามาไพ่บังดู ไพ่เขากับปิ่นตัวนี้ขึ้นมาหาเจ้าของล่ะว่า
อ้าว
ปิ่นขึ้นมาพี่ พี่ทั้งได้สะ สิหิทั้งนี้สะบ่ โอ้ <laughs> มันปิ่นอะไร มันปิ่น <laughs> น้องบูมเส้นหับเครื่องพี่น้อง
แม่นเส้น
ตัวนี้ก็
แม่น เออนี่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 
อืม
ไม่มี
ผู้รับเครื่องนี่นี่นี่ตรงนี้
เส้นภาษาอังกฤษติ
อันนี้รวมเงินอันนี้นะ เส้นสื่อจ้านั่นแหละสื่อบูม
ตัวนี้เป็นเส้นรับประกันต่อ
เอามาฮอนี่ก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดีรอส้มคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อ สาวแพงกับสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตลาดเพิ่นยกย้ายใหม่ค่ะขายโซนใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็ติดตามเบิ่งได้ยิน สาวแพงมาตอนนั้นเห็นเขากำลังย้าย อ่าตลาดพวกขายผักขายหยังมาอยู่โซนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าสาวแพงกับสิพาเขาไปเบิ่งว่าเป็นแนวใดเนาะ สบายดีสบายดี